สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำการใส่ใบเลื่อยจิ๊กซอ GST เจ็ดร้อย ของ BOSCH นะคะ อันดับแรกคือ มีหน้าฝาครอบ ตัวนี้เราจะถอดฝาครอบโดยการบีบ ออกมานะคะ อันดับที่สอง เตรียมใบเพื่อใส่ใบ อันดับที่สาม ดึง copper ตัวนี้จะเป็น copper นะคะ ดึง copper ขึ้น เวลาใส่ใบให้หันด้านหน้าออกนะคะ แล้วก็เสียบ อันดับที่สี่ก็ใส่เหมือนเดิมค่ะ ฝาครอบเหมือนเดิม ตื่นเต้นอะไรอะ เรียบร้อยค่ะ